อ่ามาต่อกันที่บันเทิงเกาหลีกันบ้างนะครับกับฮีชอนไอดอลหนุ่มคนนี้นะครับตอนนี้เขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแต่ใครจะรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำงานในโรงงานแล้วก็ลำบากมากๆเลยเดี๋ยวไปดูข่าวนี้กันครับ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในฐานะไอดอลหนุ่มระดับซูเปอร์สตาร์ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานในฐานะที่เป็นสมาชิกวง Super Junior ฮีชอนนะครับเคยทำงานหนักในโรงงานมาก่อน โดยในตอนล่าสุดของรายการ Delicious Rendezvous ฮีชอนได้ถูกเชิญให้ไปยังฟาร์มเห็ดนางรมและโรงงานแปรรูปเห็ดนางรมเพื่อส่งออก และดูเหมือนว่าฮีชอนนั้นจะมีความเชี่ยวชาญในการทำงานในฟาร์มและโรงงานเป็นพิเศษเลยล่ะครับ
พอไปถึงโรงงานนะคะ ตัวของฮีชอลเองเนี่ยได้ช่วยคนงานนำเห็ดนางรมใส่ลงในกล่องค่ะ เพื่อเตรียมส่งออกภายในโรงงาน ซึ่งตัวเขาก็ทำหน้าที่นี้ได้อย่างคล่องแคล่วมากๆ โดยฮีชอลเผยว่าผมเคยทำงานในโรงงานมาก่อน ผมจำได้ว่าในตอนที่ทำงานในโรงงานเนี่ยโอ้โห ผมทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะ ส่วนงานที่ผมเคยทำในโรงงานก็คือการนำเซตอุปกรณ์โทรทัศน์จัดลงใส่กล่องค่ะ รวมถึงติดสติกเกอร์ลงบนโทรทัศน์ด้วย ส่วนการทำหน้าที่แพ็คเห็ดนางรมลงกล่องของฮีชอลนั้นก็ได้รับคำชมจากเจ้าของโรงงานไม่ขาดปาก จนตัวเจ้าของโรงงานอยากจะจ้างให้เขาเนี่ยมาเป็นพนักงานประจำที่โรงงานกันเลยทีเดียว